สวัสดีคร
สวัสดีคั่ะ
บ
มื้อนี้เพ็กสิมากินมันหนึบค่ะ
นี่
ได้มันหนึบมา มันหนึบญี่ปุ่นนะคะ
นี่
เดี๋ยว
แม่ก็แก่แล้ว
อ่ะอ่ะน้องลูกกี้มาดูสิ ได้กี่ชิ้นอู้
นี่ครับ
นี่ค่ะ อู้ ชิ้นใหญ่ๆเลย เอาวางก่อน
อื
ได้กี่ชิ้นนับดูสิ
ม ได้สี่ชิ้น
สี่ชิ้น อ่ะ ลองแกะห่อนี้ดู
แม่ก็ได้สี่ชิ้น อู้ อันใหญ่
อันใหญ่ ที่จริงเราไม่ต้องฉีกก็ได้นี่มันแกะได้อยู่ อุ้ยแต่ห่อนี้ได้ห้าชิ้นนะลูก อืม
รวมกันหนึ่งสองเอาไม่เลย
อ๋อ เพิ่นเป็นไส้คะค่ะ
เอาทำไมอัน
จะมีชิ้นเล็กชิ้นใหญ่
ทำไมอันนี้มันสิ
อ่ะลูกกี้หยิบเอาจะเอาชิ้นไหนลูก เดี๋ยวนะ
กิ๊กกิ๊กเอาชิ้นนี้ เดี๋ยวกินบะเบิด
อ่ะเดี๋ยวกินบะเบิดมานี่แม่ฉีกให้ อุ้ยทำไมมือเปื้อนจัง มาค่ะ มาชิม เคยกินครั้งแรกคือกันค่ะ ลูกกี้ขยับเข้ามามองไม่เห็น นี่ ไหนแม่ดูซิ เดี๋ยวแม่แกะให้ โอ้ นี่ค่ะ เพื่อจะเป็นแบบนี้ เป็นมั่น มั่นแบบ เป็นมั่น เป็นชิ้นๆเลยค่ะ เป็นหัวเลยค่ะ เพิ่นบ่รู้ว่าเพิ่นเอามาเฮ็ดจั่งใด
รสชาติก็เป็นมันเหมือนเดิมครับ
รสชาติเป็นไง มันหนึบๆใช่ไหมลูก เป็นยังไง
รสชาติมันเหมือนเดิม
เป็น เป็นมันเลยใช่ไหมลูก
ใช่
ไหนแม่ลองชิมดู
รสชาติเป็นมัน
นี่ค่ะ ของเพชรเป็นหัวใหญ่เลย
รสชาติก็เป็นมันธรรมดา
เป็นมัน มันหนึบค่ะ เห็นเพิ่นพากันกินหลายอยู่ในติ๊กต๊อกนะคะ ก็เลย
มัน
อยากลองชิมเบิ่งค่ะ ก็เลยสั่งเพิ่นมา
มัน มันไม่หนึบครับ มันไม่หนึบ มันเหนียว
อันนี้ค่ะ
มันเหนียวติดฟัน
เป็นมันเป็นหัวเลยค่ะพี่น้อง มันไม่ผสมแป้งนะคะ อืม เป็น มันแก้ว เนี่ยค่ะ เดี๋ยวไปเซียนให้เบิ่ง นี่ค่ะ โอ้ จะเป็นรสชาติหวานๆค่ะ เป็นรสชาติหวานๆแล้วก็มีความหนึบ นี่ค่ะ
ไม่หวานรสชาติเป็นมัน
มัน มันญี่ปุ่น
มันธรรมดานี่อันนี้
อืม มันหวานญี่ปุ่น แซ่บค่ะพี่น้อง
มันแก้วเหรอแม่
อืม เดี๋ยวออกลูก อืม แซ่บของเพิ่นค่ะ
บอแล้ว
อ้าวไปไหนล่ะ
ไปปั่นจักรยาน
ไปแล้ว เพิ่นกินซ้ำนี่แหละค่ะ อืม ไปหามากินบ้างเด้อค่ะพี่น้อง สั่งใน ติ๊กต๊อก ค่ะ เพ็กได้มาเนี่ย อืม เพ็กได้มา สองห่อ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ ผึ่งมาส่ง เป็นมันหวานญี่ปุ่นค่ะ บ่ผสมแป้งแล้วก็บ่มีน้ำตาลนะคะ ความหวานนี่คือเพิ่นหวานออกมาจากมันเลยค่ะ พี่น้องลองไปซื้อมากินเบิ่งเด้อค่ะ บางคนมันก็อาจจะเคยกินแล้วล่ะเนาะ เคยเห็นเพิ่นรีวิวหลายอยู่ใน ติ๊กต๊อก ก็เลย อื้อ คือเป็นตาแซ่บแท้น้อ ก็เลยลองเอามากินเบิ่งค่ะ แซ่บของเพิ่นอีหลี
แซ่บ
อืม
มันแซ่บ
แซ่บค่ะ
ทำซุปทำซุป
ในถุงหนึ่งเพิ่นสิคะใส่มานะคะพี่น้อง บางชิ้นก็น้อย บางชิ้นก็ใหญ่
บางอันอันน้อยนะคะบางอันก็อันใหญ่
แล้วแต่
บางอันก็แดงๆนิดนึง
แล้วแต่ขนาด
มันสุกครับ
บางถุง บางห่อนี่สิได้สี่ชิ้น อันนี้ขนาดสองร้อยห้าสิบกรัมเด้อค่ะพี่น้อง สองร้อยห้าสิบกรัม ห่อหนึ่งสิได้สี่ชิ้น ที่เพ็กสั่งมานะคะ ห่อหนึ่งสิได้สี่ชิ้น ห่อหนึ่งสิได้ห้าชิ้น
รวมกันเป็นเท่าไหร่กี่อันคะ
เพราะว่า เนี่ยเพิ่นขนาดเพิ่นบ่ส่ำกัน เห็นบ่คะ
แม่รวมกัน
ตัวนี้ชิ้นใหญ่
อีก
ตัวนี้ชิ้นน้อย
แม่รวมกันเป็นเท่าไหร่
เพิ่นว่า ถ้าอยากให้อันแกะทานนี่ก็คือซื้อมาแล้วแกะทานได้เลย หรือว่าอยากเพิ่มความแซ่บไปอีกก็คือพี่น้องเอาไปเวฟก็ได้เด้อค่ะ ลองเบิ่งเด้อค่ะ เพ็กก็จะลองเอาไปเข้าไมโครเวฟเบิ่งว่าเพิ่นสิเป็น เป็นแนวใดนะคะ กินแบบนี้กับเอาไปเข้าเวฟอันไหนกินแซ่บกว่ากันนะคะ เพ็กจะลองเอาไปเบิ่ง เอาเข้าไมโครเวฟสิบนาทีค่ะ อืม อันนี้เป็นห่อ อืม เป็นห่อของน้องลูกกี้ อันนี้จะเหนียวกว่า อืม ยังมีเปลือกมันอยู่ค่ะ อืม เหนียวเหนียวหนึบหนึบแซ่บค่ะ สำหรับเพ็กนะ เพ็กว่าแซ่บ แนวแซ่บอยู่กับผู้มักเนาะค่ะพี่น้อง อารมณ์แบบเฮากินมันเลยค่ะ เป็นมันนึ่งมันเผาจั่งซี้นะคะ อารมณ์เดียวกันเลยค่ะ แบบเดียวกันเป๊ะเลยค่ะ ความหวานก็คือกันเลย ความหวานนี่ก็คือที่เพิ่นเอามาอันนี้ บ่รู้ว่าเพิ่นเอาไปเฮ็ดจั่งใดเนาะค่ะ มันหวานญี่ปุ่นแต่ว่าบ่มีแป้งแน่นอนค่ะ บ่ได้ผสมน้ำตาล ความหวานออกมาจากมันอย่างเดียวเลยนะคะ ค่ะพี่น้อง เพ็กก็เอามากินให้เบิ่งเด้อค่ะ พี่น้องก็ลองเข้ามากล้องลูก พี่น้องลองไปซื้อมากินเบิ่งเด้อค่ะ เดี๋ยวสิไปกินต่อกับน้องลูกกี้
แป๊บนึงนะอันนี้อันใหญ่กว่าเพื่อน
ใช่ เดี๋ยวแม่
อันใหญ่
จะลองเอาไปเข้าไมโครเวฟดู
กับอันนี้
มีอันใหญ่อันน้อยค่ะ ลองไปหาซื้อมากินเบิ่งเด้อค่ะ มีหลายยี่ห้อค่ะพี่น้อง
มันนิ่มๆอ่ะบีบเล่นได้ด้วย
บางยี่ห้อกะ เพิ่นกะสิค่าใส่ เพิ่นกะสิเฮ็ดเป็นเกรด เกรดพรีเมียม เกรดแบบดีก็มีค่ะ ก็จะได้ขนาดเท่ากัน แต่ว่าตัวนี้ก็คือเพิ่นบ่ได้คัดไส้มาให้ค่ะ ก็คือเพิ่นเป็นไส้ผสมนะคะ ลูกกี้จะกินอีกเหรอลูก เอาอีกไหมแม่แกะให้
มาไปเอา เอาไปให้ปลา
อ๋อ ลองไปหามากินเบิ่งเด้อค่ะ พี่น้อง แซ่บของเพิ่นอีหลีค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เพ็กก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ พี่น้องมารีวิวให้เบิ่งซื่อๆค่ะ เห็นแต่เพิ่นว่ามันแซ่บ เบิ่งสิแซ่บอีหลีบ่นอก็เลยลองมากินเบิ่งแซ่บอีหลีค่ะ พี่น้องลองไปหาซื้อมากินเบิ่งเด้อค่ะ เข้าไปเบิ่งไปค้นเบิ่งเลยค่ะ มันหนึบญี่ปุ่น อยู่ใน ติ๊กต๊อก มีหลายยี่ห้อมีหลายแบบให้เลือกนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เพ็กก็ฝากไว้ส่ำนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ช่องกินเที่ยวกับเรา by เพ็กให้เพ็กนำแน่เด้อค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ